เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสโจโพสต์เดือดกลางดึก ไร้จิตสำนึก โพสต์แบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ เป็นงานบุญ งานบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของพ่อสงกรานต์ นามวงศา ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่มื้อวานนี้มีการตุ้มโฮมกัน ตุ้มโฮมญาติพี่น้องมาร่วมการร่วมงาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มาร่วมงานบวช บวชพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายผู้หลายคน ทั้งที่บอสโจได้บอกด้วยตัวเอง ย่าสุภาพบอกด้วยตัวเอง หรืออีกหลายๆผู้หลายๆคนที่ได้เข้ามาในงาน โดยที่บ่ได้บอกกล่าวเล่าแจ้งแต่ประการใด แต่สิ่งหนึ่งครับ บอสโจเพิ่นอยากเห็น นั่นก็คือผู้ร่วมทีมงาน ผู้ร่วมชายคาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากเห็นมาร่วมการร่วมงาน ผมว่าเพิ่นบ่ได้เห็นหลายผู้หลายคนมา เพิ่นเลยโพสต์ออกมาแบบนี้ครับพี่น้อง เมื่อ <coughs> 5 ชั่วโมงเห็นจะได้ หัวหน้าบ่ได้บังคับให้มางาน แต่จิตสำนึกควรมี ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มีคนไปเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายผู้หลายคน แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเบิดครับ รวมถึงกระทั่ง ผู้นำทีมงานหมอลำระเบียบวาทศิลป์ หรือว่าพ่อเอ๊ะ ภักดีระเบียบวาทศิลป์ เพิ่นได้มาคอมเมนต์ถูกที่สุด จิตสำนึกต้องมีนะลูกๆ งานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี ทุกวันทุกปี บอสโจได้ไปตอบคอมเมนต์เพิ่นจังซี่ครับ คิดยังไง ซั่นเด้ ผมสอนลูกทีมผมทุกคน ให้ฮู้จักความ ให้ฮู้จักคุณคนอยู่นะพ่อ ปลูกฝังให้ฮักองค์กร มีอยู่มีกินเพราะยืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติ นี่นะ หลายคนครับ ได้มา ทั้งๆ ที่ได้ออกไปแล้วก็มี อย่างบอยเบิกบาน ก็ได้มาร่วมการร่วมงานเฉกเช่นเดียวกัน อย่างคนนี้ครับ เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนอกสนใจ คิดแค่ว่า ขนาดคนที่รักสาวน้อย พ่อลูกคู่บุญ ไม่ได้ทำงานในองค์กร ไกลขนาดไหนเขายังมา ลูกสาวพ่อโจ นั่นหมายถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู้ทั้งกลางวันกลางคืน สุดยอดครับ ใช่ งานนี้เป็นงานสำคัญ หัวหน้าวง ลูกทีมต้องมาช่วย ถ้าใครคิดได้ต้องมา อย่างบ่าวภูไทเนาะ ใจเกินร้อยสตูดิโอ ขนาดผมบ่ได้อยู่ในองค์กร ผมยังเต็มที่ เช้าจนดึก อันนี้พากันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวโพด บางคนดอกครับ ฟังกะรู้ คือมีหลายๆ ผู้หลายๆ คนครับพี่น้อง อย่างคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คอมเมนต์เป็นที่น่าสนอกสนใจ บางคนก็อยากมาหาแต่เงินอย่างเดียว ความรักต่อองค์กรไม่มี ทัศนคติกับองค์กรเป็นลบ อย่าลืมนะ องค์กรคือเสาหลัก เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ งานบางงานมันไม่ได้มีทุกวัน ควรให้ความร่วมมือ ถึงหัวหน้าจะไม่ได้บังคับให้มางาน แต่ก็ควรรู้อะไรควร อะไรไม่ควร ไม่ต้องให้หัวหน้าบังคับหรอก เรื่องแบบนี้มันเป็นมารยาททางสังคม คอมเมนต์นี่ก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ บางแล้วบอกดันแต่อุ๋งอิ๋ง ก็ดูอุ๋งอิ๋งทำงานสิ ทำงานตั้งแต่เช้ายันดึก ไม่เถียง พาทำ ทำไรทำ แล้วแบบนี้มา 2-3 ปี แล้วคนอื่น มีใครกล้ามั่นใจในตัวเองจะทำได้ไหม ไม่ให้ใจคนอื่นแล้วจะให้คนอื่นเชื่อใจเป็นไปไม่ได้หรอก อยากเด่นอยากดัง ใจปลาซิว นั่นคือความคิดเห็นของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน ก็จั่งว่าล่ะครับ คนแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ผู้บางคนเพิ่นก็มีธุระปะปัง สำคัญอีหลีของเพิ่น เพิ่นก็เลยมาบ่ได้ แต่ผู้ลางคนก็ถือว่าปิดฤดูกาลไปแล้ว จบกันไป โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยมา จั่งซั้นก็มี เพราะว่าหยังครับ มาหาเงิน มาหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว บ่ได้ฮัก ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าคิดว่าองค์กรเป็นที่ทำงาน คุณจะอยู่ไม่ค่อยได้นาน แต่ถ้าคุณคิดว่าองค์กรเป็นครอบครัวในการทำงาน คุณจะอยู่ได้อีกนาน การทำงานครับ บางสิ่งบางอย่าง เรื่องบางเรื่อง เฮาควรที่จะคิดได้ เพราะสิ่งที่ได้รับมาตลอดฤดูกาลนี่ องค์กรให้อะไรเราบ้าง อย่าคิดแต่เอาฝ่ายเดียว ต้องคิดว่าเราจะทำอะไรให้องค์กรได้บ้าง ในเมื่อมาอาศัยอยู่ มาอาศัยเพิ่นกิน ขอบคุณพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ได้แสดงความคิดเห็นกันไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม